มีช่องว่างให้จอดรถใกล้กับบริเวณประตูทางเข้า แต่เลือกที่จะไม่จอด ไม่อยากจะไปเบียดกับรถข้างๆ ขอไปจอดไกลหน่อยที่ไม่ค่อยมีรถไปจอดกัน เพื่อลดความเสี่ยงในการที่จะถูกประตูคันอื่น กระแทกแล้วก็เกิดรอยบุบ วิธีนี้ก็ลดโอกาสในการถูกประตูคันอื่นเปิดใส่ได้นะครับ แต่ลองคิดภาพดูว่าวันไหนที่เราจะต้องซื้อของเยอะๆ ถือถุงหลายๆใบ เดินไปที่รถที่จอดไกลมาก มันทุลักทุเลน่าดูเลยนะครับ แล้วคือตอนที่เราดูหนังรอบดึก พอหนังเลิกแล้วเนี่ยห้างก็ปิดแล้ว เราเดินออกมาในที่จอดรถที่เหลือรถของเราอยู่แค่คันเดียว จอดอยู่ไกลนู่นเลย มันดูเคว้งคว้างน่ากลัวพอสมควรนะครับ จะดีกว่าไหมพอเห็นช่องจอดรถที่ว่าง จอดเข้าไปเลยครับ แล้วเดินเข้าห้างอย่างสบายใจซื้อของอย่างมีความสุข หากวันที่ไม่ใช่วันของเราอะไรก็เกิดขึ้นได้ พอเดินกลับมาที่รถ เห็นรถของเราเนี่ยถูกประตูคันอื่นทำร้ายจนเป็นรอยบุบเลย ไม่ต้องตกใจไม่ต้องโกรธนะครับ แค่หายใจเข้าลึกๆ แล้วหยิบมือถือออกมา ถ่ายรูปรอยบุบส่งมาให้ผมประเมินค่าบริการ รอยนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพราะซ่อมแบบไม่ต้องทำสีใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงเอง รอยบุบนี้ก็จะหายไป ความสวยงามของรถคุณก็จะกลับมานะครับ เซฟคลิปนี้ไว้นะครับ หากวันไหนรถของท่านตกเป็นเหยื่อของประตูรถคันอื่น ท่านจะได้รู้ว่าต้องติดต่อที่ไหนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ